สวัสดีครับสำหรับโปรแกรม EViews ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ หก นะครับ เนื้อหายังคงเกี่ยวข้องกับ Regression นะครับ ในประเด็น Heteroskedasticity นะครับ ซึ่งสำหรับ Heteroskedasticity ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นการละเมิดเงื่อนไขหรือ assumption ของ Multiple นะครับทำให้ผลการวิเคราะห์ที่ได้นั้นขาดความน่าเชื่อถือนะครับ ปัญหา Heteroskedasticity ก็คือความคลาดเคลื่อนนะครับหรือ error ของสมการนะครับ มีความแปรปรวนไม่คงที่นะครับ ปรากฏการณ์นี้ก็คือเป็นผลทำให้นะครับการประมาณค่า standard error นั้นผิดพลาดนะครับขาดความน่าเชื่อถือนะครับ การตรวจสอบนะครับก็มีอยู่หลายวิธีนะครับสำหรับโปรแกรม EViews นั้นก็รองรับอยู่ ห้าหก วิธีนะครับตัวแรกก็คือ Breusch Pagan Godfrey นะครับ แล้วก็ Harvey นะครับ Glejser นะครับ ARCH นะครับ White Test และก็ตัว Custom Test นะครับ ตัว Custom Test นั้นผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น option ที่ EViews ให้เราได้ทดลองนะครับเลือก ผมจะขอใช้ตัวที่นิยมใช้กันทั่วๆไปนะครับก็คือ ห้าหก ตัวที่ว่านะครับสำหรับการวิเคราะห์ regression เราก็ run regression โดยปกตินะครับจากนั้นก็ค่อยมาทดสอบตัว heteroskedasticity นะครับว่าความคลาดเคลื่อนหรือ residual นะครับหรือ error ที่ได้จากการทำนาย regression นั้นมีความแปรปรวนคงที่หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นผลของ regression นะครับสำหรับตัวที่เราจะทดสอบเราก็ไปที่ตัว View tab นะครับ แล้วเลือกตัว residual diagnosis นะครับจากนั้นก็เลือก heteroskedasticity test นะครับแล้วหน้าต่างของการทดสอบก็จะปรากฏขึ้นนะครับ เราก็จะได้มีoption ให้เลือกประเภทนะครับ ที่จะทำการทดสอบซึ่งแตกต่างออกไปนะครับ ตัว Breusch Pagan Godfrey นะครับ ก็จะมี residual กำลังสองเป็นตัวแปรตามนะครับ ก็คือเอาผลที่ได้นะครับจากการวิเคราะห์ regression แล้วก็เอา residual นั้นยกกำลังสองนะครับ แต่ละเคสนะยกกำลังสองเป็นตัวแปรตามนะครับ ตัวนี้นะครับตัวถัดมานะครับ อันนี้เป็นผลการวิเคราะห์นะครับก็คือของตัวแรกก็คือ บี พี จี นะครับ ซึ่งผลการทดสอบก็ได้ค่า p-value นั้นมากกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับ ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่อง heteroskedasticity นะครับทีนี้ถ้าหากเป็นการทดสอบโดยวิธี Harvey นะครับ ก็ไม่พบเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Glejser นะครับ ตัว Glejser นี้นะครับก็ได้นะครับ p value มากกว่า จุดศูนย์ห้า ก็คือไม่มีปัญหานะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง heteroscedasticity เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ใช้ absolute ของตัว residual นะครับ ก็คือ residual นั้นนะครับทำมาใช้ตัว absolute value นะครับ ตัวถัดมานั้นนะครับ ก็จะเป็น residual กำลังสองแล้วก็บวกด้วย lag time นะครับ ตัว lag time ที่ทดสอบตัวนี้ผมใช้เป็น หนึ่ง นะครับ default เป็น หนึ่ง ก็เลยใช้เป็น หนึ่ง ผลการวิเคราะห์ก็ได้ p value มากกว่า จุดศูนย์ห้า ก็ถือว่ามีปัญหา heteroscedasticity เช่นเดียวกัน วิธีที่สองวิธีถัดมาเป็น White นะครับ ใช้ residual กำลังสองนะครับ ตัวนี้นะครับก็ผลที่ได้ก็คือ p value มากกว่า จุดศูนย์ห้า ก็คือไม่มี heteroscedasticity เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นท่านต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็รันนะครับ ตัว regression นะครับ ผมก็จะเอาผลที่รันมาแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะรู้ว่าการรัน regression ใน EViews นั้นทำยังไง ก็ย้อนกลับไปที่นะครับ regression basic analysis นะครับอันนั้นก็จะแนะนำในการวิเคราะห์นะครับ การรัน ตัวนี้เป็นผลที่รันมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเอาไว้ ทีนี้ผมก็จะมาที่ตัวการทดสอบ heteroscedasticity นะครับ ในหน้าต่าง equation นั้นเราก็ไปที่ view ครับ แล้วเราจะเห็นว่ามี residual diagnosis นะครับ ก็คือการทดสอบตัว residual ก็คืออความคลาดเคลื่อนนะครับ จากการทำนาย สิ่งที่เราสนใจก็คือ heteroscedasticity test นะครับ จากนั้นก็คลิกเลือกนะครับ ตัวโปรแกรมจะให้มาหลายวิธีนะครับ ตัวที่แรกนั้นผมก็จะเลือกตัว Breusch Pagan Guthrie นะครับหรือ P บี พี จี นะครับ ตอบโอเคครับ อันนี้ก็คือตัว heteroscedasticity ที่เป็นอะไรครับ ผลการทดสอบนะครับ ซึ่งเราก็จะดูที่ค่า p value นะครับ สอง สาม test นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูตัวอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้ผมก็จะลองเปลี่ยนบ้างนะครับ เป็นตัวไหนครับ อันนี้คือ บี พี จี นะครับ ตัวถัดมานั้นก็จะเป็นอะไรครับ Harvey นะครับ Harvey ก็ไม่พบนะครับ ตัวถัดมานั้นนะครับ ผมขอดูตัวอื่นด้วยนะครับ นะครับ Glejser นะครับ Glejser ก็ไม่เจอครับ residual ของอะไรครับ ทีนี้ของดู เอ อาร์ ซี เอช นะครับ อันนี้ต้องกำหนด lag time default เป็น หนึ่ง นะครับ ผมไม่เปลี่ยนนะนะครับ บางท่านอาจจะทดสอบเรื่องเป็นสองก็ได้ สาม ก็ได้ lag time นะครับ lag time ก็คือความเหลื่อมเวลานะครับ ตัวนี้เป็นไงครับ อืม ไม่พบเหมือนกันครับ ตัวถัดมา residual นะครับ ผมก็จะเป็น White Test นะครับ White Test ก็ไม่เจอนะครับ ส่วนตัว Custom นั้นนะครับก็จะเป็น option ให้ท่านได้เลือกนะครับ ว่าท่านต้องการจะนะครับวิเคราะห์ในแบบใดนะครับ ซึ่งก็จะเป็น option ที่ท่านจะสามารถเลือกได้นะครับ ในจุดนี้ท่านก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ในกรณี default ผมเองว่านะครับ การที่เขาให้มา ห้าหก ตัวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนะครับใช้ได้แล้วนะครับ เราดูเช็คดู ห้า วิธีนั้นก็น่าจะเพียงพอนะครับ ที่จะตรวจสอบว่าข้อมูลหรือผลการวิเคราะห์ของเรามีปัญหา Heteroscedasticity หรือไม่นะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ตัว Heteroscedasticity ก็คือเป็นปัญหาเรื่องการละเมิดเงื่อนไขหรือข้อตกลงนะครับ ในประเด็นที่ว่าความคลาดเคลื่อนของสมการหรือผลการวิเคราะห์จะต้องมีความแปรปรวนนะครับ คงที่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือมีปัญหาคือไม่คงที่นะครับ Heteroscedasticity ก็คือความแปรปรวนไม่คงที่นะครับ เป็นความแปรปรวนที่ได้จากการทำนาย regression หรือเส้นถดถอยนะครับ การตรวจสอบมีหลายวิธีนะครับใน EViews รองรับอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวก็คือ บี พี จี Harvey Gleiser เอ อาร์ ซี เอช ไว้ แล้วก็ตัว Custom ของ EViews นะครับ ก็ให้เราเลือกเอานะครับ แต่หลักๆผมก็แนะนำเอาเฉพาะ ตัว ห้า ตัวนี้ก็รองรับได้แล้วครับ บี พี จี Harvey Gleiser เอ อาร์ เอช เอ อาร์ ซี เอช แล้วก็ White Test นะครับ ทีนี้ถ้าหากเราค้นพบว่าข้อมูลของเรานั้นมีปัญหานะครับ เราก็อาจจะแก้ไขโดยวิธีการเปลี่ยนการประมาณค่าเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู แอล เอส นะครับ หรือจะทำ correct standard error แบบไว้กับ Newey นะครับ แล้วก็ West นะครับ Newey West นะครับ ก็มี สอง วิธีนะครับ อันนี้ก็คือทำเป็นการอะไรครับ robust นะครับ robust เป็นเทคนิค robust ท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ผมใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ